รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกระปุกปัญญานะครับรายการที่จะมาให้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในหลากหลายเรื่องราววันนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งอาชีพครับเกี่ยวกับการทำเกลือกับบ่อเกลือนะครับเป็นบ่อเกลือที่มีอายุหลายร้อยปีแล้วก็เป็นพันปีแล้วด้วยนะครับกับนี่เลยเรามาอยู่กันที่บ่อเกลือพันปีครับซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบ่อโพอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับด้านในเขาบอกว่ามีบ่อเกลือโบราณอยู่แล้วก็มีที่มาที่แบบว่า ต้องน่าติดตามมากๆแล้วก็วันนี้จะพามาดูอีกหนึ่งอาชีพด้วยนะครับในการขายเกลือของชาวบ้านที่นี่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวคุณผู้ชมตามผมไปเลยครับ คุณผู้ชมครับแล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยเราลงพื้นที่มาอยู่กันที่อำเภอนครไทยเราจะมาตามดูครับว่าบ่อเกลือนะครับแล้วก็เกลือเม็ดๆที่หลายๆคนรับประทานกันอ่ะอาจจะซื้อหากันจากที่นี่นะครับแล้วก็ที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไรวันนี้ผู้ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราครับท่านเป็นผู้ช่วยนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบ่อโพอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับผู้ช่วยพานินครับอยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับผู้ช่วยครับเห็นเลยว่าวันนี้เนี่ย
สวัสดีครับ
ที่นี่เขาอยู่กันแบบเรียบง่ายเลยปกติแล้วคือคนส่วนใหญ่ทำอาชีพอะไรกันครับเป็นคนทำเกลือทั้งหมดหรือเปล่า
ครับ เกษตรกรครับ
ส่วนใหญ่ทำ
ทำไร่ทำนาครับ
อ๋อทำไร่ทำนาอาชีพเกษตรกร
ครับอาชีพเสริมเนี่ยจะต้มเกลือ
แล้ว อันนี้คือเป็นอาชีพเสริมแสดงว่าอาชีพหลักปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่
ครับ ส่วนใหญ่ทำ
อยู่กับอาชีพเกษตรกรรม
เกษตรกรรม
อ่าฮะแล้วอาชีพเกษตรกรรมนี่คือในพื้นที่ตรงนี้เขาทำอะไรกันบ้างฮะ
ทำไร่ข้าวโพดแล้วก็ทำนาข้าว
อ๋อ
มันสำปะหลังปลูกปาล์มปลูกกล้วย
ครับผม แล้วตัวผู้ช่วยเองได้ทำอะไรไหม
ทำ
ทำด้วยใช่ไหมครับแล้วนาเกลือล่ะครับไอ้ที่เขาบอกว่าเป็นบ่อเกลือต้มเกลือเนี่ย ทุกบ้านหรือเปล่าที่อยู่ในละแวกนี้ที่เขาทำกัน
ส่วนมากจะต้มเป็นบางบ้านครับ
บางบ้านนะครับมันสร้างรายได้ให้เรายังไงบ้างอะครับผู้ช่วยครับ
เพราะสร้างรายได้ครับแปลว่าเป็นอาชีพเสริม
อาชีพเสริมขอถาม ผู้ช่วยนิดนึงได้ไหมว่าเกลือทะเลกับเกลือที่ได้จากบ่อเกลือที่เนี่ย มันแตกต่างกันยังไงฮะ
แตกต่างเพราะว่าอันนี้จะมีรสเค็ม
อ๋อ
ธรรมชาติ
เป็นรสเค็มธรรมชาติแต่มันก็อันซีนครับผู้ช่วยเพราะว่า บ่อเกลือมาอยู่ที่อำเภอนครไทยมันมีที่มาที่ไปยังไงให้ผู้ช่วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ตั้งแต่สมัยโบราณครับเพราะว่า มีประเทศลาวยิงบั้งไฟสามสิบสองบั้ง
อืม
แล้วก็มาตกที่บ่อโพ
มาตกที่นี่พื้นที่ตรงนี้เลย
ที่บ้านบ่อโพ มีสามสิบสองบ่อ
ครับผมที่นี่มีทั้งหมดสามสองบ่อ
ครับ
เหรอครับและที่เรากำลังจะไปดูนี้คือเป็นหนึ่งในบ่อนั้น
หนึ่งในบ่อ
อ๋อหนึ่งในบ่อในพื้นที่ตรงนี้
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องเรื่องจริงๆเลยที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นประเทศเราเนี่ยยิงบั้งไฟมาแล้วก็มาตกในพื้นที่ตรงนี้ทำให้เกิดเป็น
เรื่องจริงๆ ตั้งแต่สมัยพ่อขุนบางกลางเท้า
อ๋อพ่อขุนบางกลางเท้านั่นเองนะครับแล้วก็เกิดมาเป็นบ่อเกลือคุณผู้ชมก็น่าจะแบบอยากจะดูแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเราจะให้ผู้ช่วยเนี่ยพาคุณผู้ชมครับไปดูว่าบ่อเกลือที่นี่จะมีลักษณะรูปแบบเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันตรงโน้นอ่ะคุณผู้ชมพร้อมแล้วตามเราทั้งสองคนไปเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมครับถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเดินมากับผู้ช่วยที่จริงก็อยู่ไม่ห่างจากตัว
ครับ
พื้นที่อยู่อาศัยของคนที่นี่
อยู่ไม่ไกล ครับ
นะครับแล้วตอนนี้ครับคุณผู้ชมด้านหลังของเราเนี่ยเราอยู่ที่บ่อเกลือพันปี ก็อย่างที่ใช้ชื่อเลยก็คือที่นี่ก็มีที่มาที่ไป
ครับ
แต่คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าที่นี่เนี่ยเปรียบเสมือนเขาเรียกว่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เลยเนาะ
พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
มีการแบบว่าปกปักรักษาดูแลเดี๋ยวให้ผู้ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงศาลตรงนั้นคือศาลอะไรฮะ
ใช่ครับ ศาลเจ้าปู่ครับนางเอื้อยนางน้อย
นางเอ้ยนางน้อย
คอยเฝ้าบ่อเกลือครับ
คอยเฝ้าบ่อเกลือนะคุณผู้ชมถ้าใครเนี่ยเดินทางมาที่นี่ที่จริงตรงนี้ก็เปิดเป็นแหล่งการเรียนรู้ด้วยสามารถที่จะเดินทางมาหาความรู้มาท่องเที่ยวกันได้เช่นเดียวกันแต่ว่าคุณก็ต้องมีข้อปฏิบัติถูกต้องไหมครับในการเข้าไปชม
ครับ ใช่ครับ มีข้อปฏิบัติครับข้อห้าม
อ่ะเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมนิดนึงข้อปฏิบัติสำหรับใครที่เดินทางมาจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างครับ
ก่อนที่จะเข้ามาโบดูบ่อเกลือนะครับข้อห้ามข้อแรกห้ามใส่รองเท้าครับ
ต้องไม่ใส่รองเท้านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าไป
ไม่ใส่รองเท้า ครับ แล้วก็ห้ามถุยน้ำลายเวลาชิมชิมน้ำเราห้ามถุย
มีอะไรครับ ห้ามถ่มน้ำลายลงพื้น
ใช่ห้ามถ่มน้ำลาย
อ๋อก็คือที่จริงที่นี่เขาก็จะเปิดให้ชิม
ชิมได้
ชิมได้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าคุณผู้ชมก็ต้องไม่แบบว่าสมมติเจอรสเค็มอะไรอย่างงี้ก็ห้ามแบบถุยน้ำลายลงพื้นนะครับมีอะไรอีกครับ
ครับ ครับ ห้ามใส่หมวกครับ
ห้ามใส่หมวกเข้าไปนะคุณผู้ชมครับ
เวลาเข้าไปให้ถอดหมวก
ด้านในเนี่ยเขาก็จะมีข้อห้ามอยู่ประมาณ
สาม ข้อครับ
สามข้อนี้ที่ต้องปฏิบัติกัน แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นธรรมเนียมเนาะที่ถ้าใครมาที่นี่
ธรรมเนียมแต่โบราณครับ แต่โบราณแต่ดั้งเดิม
อืมที่นี่ก็เหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะที่เปรียบเสมือนสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วย
ครับ ครับ ถ้าถ้าใครทำผิดนี่จะออกจากที่นี่ไปไม่ได้
ผม เฮ้ยจริงวะเนี่ยที่นี่เขาเชื่ออย่างนี้เลยใช่ไหมครับถ้าทำผิดอ่ะสามอย่างนี้คุณผู้ชมครับไม่ได้ออกแล้วนะ
ใช่ เชื่อ จะเป็นเลยไม่ได้ออก จะเป็นกับตรงนี้เลย
จะเป็นคือหมายถึงว่ายังไงครับผู้ช่วยคือหมายถึงว่ามีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเราแบบนี้นะคุณผู้ชมก็อาจจะต้องระมัดระวังนี่คือถือว่าเป็นความเชื่อเนาะความเชื่อของคนที่นี่เราก็ต้องแบบว่ามาอยู่บ้านใครในพื้นที่ไหนก็อาจจะต้องมีข้อปฏิบัติที่
ครับ ความเชื่อ
ก็เหมือนแบบ เขาเรียกว่าต้องต้องทำอะเนาะเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันเดี๋ยวเราเดินเข้าไปก็ถอดรองเท้ากันแล้วก็ไปดูที่บ่อนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ไปเดี๋ยวตามเราไปเลยครับด้านใน แล้วเราครับคุณผู้ชมก็พาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่ที่บริเวณบ่อเกลือแล้วนะครับซึ่งด้านในนี้เนี่ย
ครับ
ตอนนี้คืออาจจะมีน้ำเป็นน้ำฝนถูกต้องไหมครับเพราะว่าตอนนี้ก็เราก็เข้าสู่หน้าฝนกันแล้วเนาะก็อาจจะแบบว่ามีน้ำค่อนข้างเยอะนิดนึงปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่นี่เขาก็จะมาเอาน้ำตรงนี้เพื่อที่จะไปทำเกลือถูกต้องไหมครับ
อาจจะเป็นน้ำฝนครับ ครับ ใช่ครับ เอาไปต้มเกลือ
ข้อปฏิบัติของของคนที่นี่เลยอันนั้นเราพูดถึงนักท่องเที่ยวแล้วนะแต่ว่าในในเมื่อตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนว่าพื้นที่ส่วนรวมที่ทุกคนสามารถที่จะมาเอาเกลือตรงนี้ไปต้มกันได้เขามีข้อปฏิบัติกันยังไงครับ
ครับ อันดับแรกก็มาตักน้ำครับเอาไม้เอาไม้นั้นตัก
ครับผม นี่เขาก็จะมีไม้แบบนี้นะคุณผู้ชม
ตักขึ้น เอาใส่ถัง
ก็คือ
ต้องเอาถังหาบไปอะครับ
ต้องเอาถังหาบไปซึ่งพื้นที่เนี่ยถ้าสมมติว่าแต่ละบ้านอ่ะคุณผู้ชมครับที่เราเดินเข้ามาแต่ละบ้านก็จะแบบอยู่ไกลจากนี่ก็
ครับ แต่ละบ้านครับ ครับ
ลดหลั่นกันไป
ครับ
ซึ่งปกติคนที่นี่เนี่ยหลายๆบ้านเลยครับผมจะเห็นเขามีแบบว่าเป็นเตา
ครับ เป็นเตา เตาต้มบ่อเกลือเตาต้มเกลือ
อ๋อเตาต้มแบบว่าเตาต้มเกลือเนี่ยอยู่เต็มๆเลยข้างๆทางเรียงรายกันไปนะครับเขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะมาใช้ตรงนี้
ครับ มีสิทธิ์ครับ
มีสิทธิ์ทั้งหมด
ต้มได้ทุก ทุกคนในบ้านบ่อโพครับต้ม
อื
สามารถต้มได้
มครับผมใช้เวลานานไหมครับในการต้มแต่ละครั้งกว่าเราจะได้เกลือที่ออกมาเป็นเม็ดๆแล้วก็ขายได้
ประมาณ หก ชั่วโมงครับ เคี่ยว
เคี่ยวด้วยถ่าน
ด้วย
ด้วยฟืนแบบนี้นะฮะด้วยฟืนที่เราแบบใส่ต้มไปอย่างเงี้ยครับหกชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับถึงจะออกมาเป็นเม็ดเกลือ
ฟืนครับด้วยฟืนครับ ครับ ตก จะตกตะกอนมาเป็นเม็ด เป็นสากเกลือขึ้นมา
อ๋อคือมีขั้นมีตอนแบบนี้แล้วความรู้อะของคนที่เนี่ยเขาได้มาจากไหนครับที่เอามาที่เหมือนแบบเขาทำกันแทบจะทุกบ้านเลยครับผู้ช่วยครับ
ครับ ครับ ตั้งแต่สมัยพ่อขุนบางกลางท่าวครับ
ก็คือสืบทอดกันมาเรื่อยๆ
สืบทอด
อย่างเงี้ยคือผู้ช่วยทำเป็นไหม
เป็นครับ
ทำเป็นไม่ยากใช่ไหมครับขั้นตอนมันขั้นตอนมันเป็นไงเดี๋ยวลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง
ไม่ยากครับ วิธีการต้มใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
หาบน้ำจากที่นี่ไป แล้วก็ไปใส่ถังหรือว่าโอ่งพักไว้ครับให้ตกตะกอืนครับ
อ ม
แล้วก็ตักใส่หม้อเคี่ยวประมาณ หก ชั่วโมง
ครับ
จะได้สาเกลือ
คือหมายถึงว่า
ต้องเอาไปพักไว้ก่อน
ใน ในเนี้ยต้องเอาน้ำต้องหิ้วเป็นน้ำไปอย่างเงี้ยไปพักก่อนหลังจากนั้นมันจะตกตะกอนเสร็จปุ๊บเอาน้ำที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเอาไปต้ม
ครับ ครับ ครับเอาไปเคี่ยวไปต้ม
เอาไปเคี่ยวมันก็จะเกิดตะกอนออกมาอีกเพราะว่าน้ำก็จะระเหยขึ้นไปถูกต้องไหมครับแล้วมันขั้นตอนมันอยู่แค่นี้ไหมเราถึงจะได้เกลือไปขายต้องเอาไปตากต้องเอาไปอะไรอย่างงี้ไหม
ครับ ไม่ครับ เอา เวลาต้มเคี่ยวเลยแห้ง แล้วก็ตักใส่กระบาก
อ
แล้วมันืจะหยดลงเองครับ
ม
มันจะแห้งธรรมชาติเลยครับ
แห้งธรรมชาติเลยแล้วคนส่วนใหญ่ที่นี่เขาก็จะมาจำหน่ายกันครับคุณผู้ชมถ้าใครเดินทางที่แบบว่าเป็นถนนเส้นนี้เนี่ยที่ตรงไปอีกนิดนึงจะเป็นด่านซ้ายแล้วก็ตรงไปอีกก็จะเป็นจังหวัดเลยถูกต้องไหมครับก็สามารถที่จะมาแวะซื้อหากันได้
ครับ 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 ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูตามหมู่บ้านครับเพื่อที่จะได้เห็นว่าเอ้ยวิถีชีวิตเขาเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็มีแบบหม้อต้มหรือว่าแบบอ่าหม้อต้มเกลือต่างๆยังไงแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราทั้งสองคนไปเลยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราสองคนก็ได้มูฟออกมานะครับที่บริเวณถนนเลยทางหลวงซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมุ่งหน้าไปที่ด่านซ้ายแล้วก็ตรงไปอีกทีก็เป็นจังหวัดเลยนะครับเสียงก็อาจจะแบบว่ามีรถผ่านไปผ่านมาสักนิดนึงเราจะมาพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ที่เราบอกว่าเราไปตักเนาะหาบน้ำกันมาจากบ่อเกลือนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเอามาไว้ที่นี่คือ
หม้อต้มเกลือ ครับบริเวณใช่ ด่านซ้ายครับ จังหวัดเลย หาบน้ำมา ใช่ครับ มาใส่โอ่งไว้
จุดนี้เลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราเปิดให้คุณผู้ชมดูด้านในเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นน้ำเกลือ
ใช่ครับ
น้ำเกลือจากบ่อนะครับที่เราขนกันเข้ามา
ใช่ครับให้
ที่จริงมันก็ไกลกันอยู่นะฮะ
ไกลครับ ต้องหาบขึ้นมา
ก็คือทุกคนเขาก็จะมุ่งมั่นที่จะแบบต้องทำอย่างนี้เป็นประจำเลยถูกต้องไหมครับพอหามาเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้จะพักไว้ทั้งหมดนานไหม
ใช่ครับ ครับ พักไว้ให้มันตกตะกอน
ประมาณกี่
ถ้าใส ถ้าใสนี่ก็สามารถตักได้
คือเราจะรอเนี่ยสักประมาณกี่กี่วันฮะต้องเป็นวันนะเพื่อให้มันใส
ไม่ครับ
อ๋อแป๊บเดียวเท่านั้น
ใช่
เพื่อถ้าสมมติว่าข้างบนเรารู้สึกว่ามันใสแล้วก็คือโอเคแล้ว
ครับสามารถต้มได้
อ่าต้มได้นะครับหลังจากนั้นก็คือจะย้ายมาที่หม้อต้มตรงนี้
ใช่ครับ
ก็จะเป็นกระทะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ไม้ตะแคครับ
นี่คือไม้ตะแคครับคุณผู้ชมเป็นไม้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะมันช่วยเรื่องอะไรฮะ
ใช่ครับ ช่วยให้สาก ให้เป็นสากเกลือครับ
อ๋อให้เป็นสากเกลือคือแสดงว่ามันมันก็มีแบบ
ให้สากเกลือเยอะครับ ถ้าไม่ใส่จะไม่เป็นสากเกลือ
อ๋อแสดงว่ามันมีปฏิกิริยาต่อกันอยู่นะครับก็คือใส่ไว้แล้วก็ต้มก็คือต้องตั้งไฟด้วยถูกต้องไหมครับใช้เวลานานไหมตรงนี้
จะนานจะนานเป็นสาก ใช่ครับ ครับ ตั้งไฟครับ เคี่ยวประมาณ หก ชั่วโมง
หกชั่วโมงนะคุณผู้ชม
วันหนึ่งจะได้ตัก สอง สอง ครั้งครับ
สองครั้งก็แสดงว่าใช้เวลาก็ประมาณสิบสองชั่วโมง
ครับ ครับสิบสองชั่วโมงครึ่งวัน
ก็คือครึ่งวันนะฮะ ครึ่งวันถึงจะได้อ่าสมมุติว่าหกชั่วโมงแล้วก็หนึ่งรอบ
ครับ
แล้วก็อีกทีนึงก็อีกหกชั่วโมงก็คือเติมน้ำจากจากตรงนั้นเหมือนเดิม
เติมเติมน้ำแล้วก็เคี่ยวอีกครับ ใช่ครับ
หลังจากนั้นมันก็จะเป็นเม็ดเลี่ยงฮะ
เป็นครับ ถ้าเคี่ยวแห้งก็จะเป็นเม็ด
เคี่ยวพอแห้งเสร็จปุ๊บก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมมูฟมาดูนิดนึงคือขาวมาก
ครับ
นี่คือเกลือบริสุทธิ์
เกลือบริสุทธิ์ครับ
จากบ่อเนาะบ่อเกลือพันปีเลยนะคุณผู้ชมซึ่งลักษณะเฉพาะของเกลือที่นี่เนี่ยเขาจากที่ผมแอบจับเนี่ยมันจะไม่เหมือนเกลือเกลือทะเล
จากบ่อ จะเป็น จะเป็น สาใหญ่ครับอันนี้
อ่าซึ่งเกลือทะเลเนี่ยจะเป็นเม็ดใหญ่ๆถูกต้องไหมครับเกลือทะเลจะเป็นเม็ดแบบว่าประมาณหัวนิ้วก้อยแบบนี้นะคะแต่ว่าเกลือที่นี่เนี่ยก็จะแบบละเอียดกว่ากันนิดนึงนะฮะซึ่งรสชาติอย่างที่ผู้ช่วยบอกก็จะเป็นเกลือบริสุทธิ์เกลือธรรมชาติ
ใช่ ใช่ครับ รสเค็ม รสเค็มครับ
ก็คือมีความเค็มคนส่วนใหญ่จะซื้อไปนี้เอาไปทำอะไรกันบ้างครับ
ปรุงอาหารครับ แล้วก็ไว้
เอาไว้ปรุงอาหาร
อาถนอมอาหาร
อ่าปรุงอาหารถนอมอาหารนะครับเห็นว่าที่นี่เนี่ยเขาก็มีการถนอมอาหารกันด้วย
อืม ครับ
เอาไปทำแบบปลากงปลาเกลือนะฮะได้หมดเลยแต่คุณผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่เขาเอาไว้ทำกันแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้ก็มีการขายกันอยู่ด้วย
ครับ เป็นการขายครับ
เดี๋ยวเราเดินข้ามไปดีกว่าพาคุณผู้ชมเนี่ยเดินข้ามถนนกันไปสักนิดนึงนะครับเพื่อที่จะไปดูซิว่าการขายเกลือของที่นี่เนี่ยเขามีการทำยังไงกันบ้างเนี่ยวันนี้มีหนูน้อยมาด้วย
ครับ
<laughs> มาซื้อของนะสวัสดีครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านเอางี้เลยซึ่งปกติแล้วเนี่ยผู้ช่วยเองก็ที่จริงก็เป็นคนที่นี่ทุกร้านถูกต้องไหมครับ
ครับ ส่วนที่นี่ทุกร้านครับ
ประมาณกี่ร้านที่อยู่บริเวณสองข้างถนนตรงนี้ถ้าให้ประมาณสิบกว่าร้านนะครับซึ่งสิบกว่าร้านเนี่ยเขาก็จะแบบว่าที่จริงก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นเครือญาติกันทั้งนั้นนะครับเพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไปเอาน้ำจากบ่อเกลือตรงนั้นแล้วก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็จัดจำหน่ายเกลือที่นี่มีขายแบบไหนบ้างครับแต่ดูนิดนึง
สิบกว่าร้านครับ ครับ ใช่ครับใช่ อันนี้จะถุงละ ยี่สิบ บาทครับ สามถุง ห้าสิบ ครับ
ถุงละยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบนะครับ
แล้วก็อันนี้ถุงละ ห้าสิบบาทครับ
เฮ้ยแต่อันนี้ผมผมมองว่ามันละเอียดนะอันนี้คือเขาไปผ่านกรรมวิธีอะไรก่อนไหมครับเนี่ยมันถึงละเอียดแบบนี้เพราะมันจะมีทั้งละเอียด แล้วก็ละเอียดยิบเลย
ครับ
แล้วก็เป็นเกลือเม็ดอย่างนี้
เกลือเม็ดจะเป็นเกลือทะเลเรารับมาจากในตลาด
อ๋อ อันนี้เป็นเกลือทะเลนี่ไงคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูว่าเนี่ยคือเกลือทะเล
อันนี้เป็นเกลือทะเล
เม็ดมันจะค่อนข้างแบบใหญ่ๆหยาบๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าเกลือที่นี่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เลย ที่จริงมีความขาวนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ซึ่งปกติอะบอกคุณผู้ชมอีกรอบนึง อันนี้คือจำหน่ายยังไงนะครับ
ถุงละยี่สิบครับ สามถุงห้าสิบ
ถุงละยี่สิบ สามถุงห้าสิบถุงใหญ่ๆแบบนั้นถุงละห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้ถุงละห้าสิบครับ อันนี้ถุงละร้อย
แล้วก็ถุงละร้อยก็มี คุณผู้ชมดูดีคือถุงใหญ่มากนะครับ แล้วก็อันนั้นคืออะไร
อันนั้นเราตักน้ำมาปุ๊บเราไม่ได้พัก มันจะเป็น
อันนี้เราไม่ได้พักครับ
อ๋ อ
ค่ะ
อันนี้น้ำมันจะขุ่น
คืออันนี้น้ำที่ไม่ได้พักก็จะเป็น
น้ำขุ่น
ใช่
น้ำขุ่นคุณผู้ชมแต่สามารถทานได้
ครับ ทานได้
ใช่ค่ะ
นะครับ ทานได้ก็จะเป็นสีแบบธรรมชาติแบบนี้เลยอ่ะก็จะไม่ได้ใสขนาดนั้นนะคุณผู้ชมคล้ายๆกับน้ำตาลเนาะ
ครับ ใช่
พอเป็นน้ำตาลที่แบบ
ถ้าถ้ามาพักจะขาว
อืมถ้าเราเอามาพักเนี่ย
อันนี้ไม่ได้พักน้ำมันขุ่น น้ำขุ่น
ก็คือตะกงตะกอนก็จะไม่มีแล้ว ก็จะขาวสะอาดแบบนี้เลย
ครับ ครับ
แล้วก็มีหลากหลายขนาดนะครับ ถ้าใครสนใจใหญ่ๆแบบนี้ก็มีเช่นเดียวกันนี่
ครับ
ถุงละหนึ่งร้อยก็คือแบบนี้แบบใหญ่ๆเป้งๆแบบนี้ พูดถึงในเรื่องของการส่งเสริม ผมมองว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งจุดที่คนผ่านไปผ่านมาในระหว่างด่านซ้าย
ครับ
หรือว่าจะเดินทางไปที่จังหวัดเลยก็ซื้อของกันไป แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเนี่ยคุณผู้ชมดูจากทั่วประเทศ โทรมาหาผู้ช่วยเบอร์โทรศัพท์ที่ไหนบ้างครับ
ครับ
เบอร์บอกเบอร์คุณผู้ชมเลย
ศูนย์เก้าศูนย์ ครับ หนึ่งห้าห้าห้า ศูนย์สามศูนย์ ครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อได้ครับ
อ๋อ ใช่แล้วครับ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยผมเองเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมได้ลองมาสัมผัส
ครับ
กับหนึ่งเลยวิถีชีวิตของคนที่นี่สองเลยมาฟังแบบที่มาที่ไปของบรรพบุรุษต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะคุณผู้ชมซึ่ง
ครับตั้งแต่สมัยโบราณ
มีระยะเวลาโอ้สมัยโบราณเลย แล้วก็อย่างที่ผู้ช่วยเล่าให้ฟังว่าแต่ละจุดมันมีที่มาที่ไปเรามาในพื้นที่ไหนก็ต้องเคารพนะกฎกติกาของพื้นที่นั้นๆด้วยนะครับ
ครับ ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณผู้ช่วยมากๆที่พาผมมาชมมาเที่ยวแล้วก็
ครับ
สัมผัสบรรยากาศที่ต้องบอกว่าที่นี่ยังอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของธรรมชาติอยู่เลย
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณพี่ด้วยนะฮะแอบแวะเวียนมาดูที่ร้านสักนิดนึงสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอย่าลืมนะครับ
ครับ
สามารถที่จะติดต่อทางด้านของผู้ช่วยกันได้ หรือว่าใครที่มีโอกาสผมอยากให้เดินทางมาที่นี่ครับบ่อเกลือพันปี ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอนครไทยไม่ใกล้ไม่ไกลจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้รายการกระปุกปัญญาก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับคุณผู้ชมอยากจะติดตามนะครับ อาชีพไหนดีๆ วิสาหกิจชุมชนโอท็อปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันวันนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนละครับ สวัสดีครับ